ท่านที่ต้องการรู้ดวงล่วงหน้าก่อนใคร ตามจักรราศีในราศีเกิดของตนเองนะคะ สอบถามรายละเอียดเข้ามาได้ที่ช่องทาง LINE แอดดวงพยากรณ์นะคะจะมีช่องทางการติดต่ออยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้ค่ะ แล้วพบกันค่ะ สวัสดีค่ะ
ต่อไปค่ะเรามารู้เรื่องของรายรับรายได้หรือการเงินกันหน่อยนะคะสำหรับชาวราศีพิจิกค่ะหรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 พฤศจิกายนถึง 14 ธันวาคมประจำปี 2566 นะคะสำหรับที่ทางการเงินรับรายได้คุณได้ไพ่เดอะฟูลค่ะช่วงนี้จะดูชิลๆหน่อยเนาะเหมือนกับว่ารายรับก็มาเรื่อยๆเนาะต้องการแบบไหนต้องการอย่างไรก็มีเข้ามาให้คุณได้รู้สึกกระชุ่มกระชวยหัวใจถามว่าเยอะมากมายไหมก็ไม่ถึงขนาดนั้นแต่ถามว่าติดขัดไหมก็ไม่นะคะเรียกได้ว่าสบายๆชิลๆนะคะและเป็นรายรับที่มาจากการใช้ความสามารถมาจากการใช้ความคิดสร้างสรรค์มาจากการวิ่งเต้นในเรื่องต่างๆประสานงานในเรื่องต่างๆทำให้คุณเกิดในเรื่องของรายรับรายได้เข้ามานะคุณเป็นคนเก่งอยู่แล้วนะคะใช้ความรู้ความสามารถในการหารายรับรายได้ในช่วงระยะเวลานี้แต่ไม่ถึงโดดเด่นแต่มีเข้ามาเรื่อยๆเนาะในช่วงปี 2566 รายจ่ายมีระวังในเรื่องรายจ่ายที่เกี่ยวข้องกับการสังสรรค์หรือว่าการเหมือนกับการ มันมีงานเลี้ยงเยอะเนาะหรือว่าต้องพบปะเพื่อนฝูงต้องพบปะผู้คนจะมีรายจ่ายอะไรบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับการไปเดินทางไปพบคนนั้นคนนี้หรือเป็นลักษณะของรายจ่ายที่ต้องประสานทีมงานต่างๆหรือเป็นรายจ่ายที่เกี่ยวข้องกับการสังสรรค์นะคะหรือเป็นงานเลี้ยงแบบนี้ต้องระมัดระวังเรื่องรายจ่ายหน่อยนะบางทีจ่ายเกินตัวหรือเปล่าควบคุมรายรับรายจ่าย balance ให้ดีๆนะคะคุณจะพบว่าหากคุณลงทุนทำอะไรในช่วงนี้ด้านการเงินนะสามารถทำได้นะคะจะมีคนช่วยเหลือจะมีทิศทางบางอย่างที่เราจะมองเห็นว่าควรทำแบบไหนอย่างไรอย่างที่บอกค่ะว่าปีนี้ หาข้อมูลเยอะๆนะหาข้อมูลเพื่อความมั่นใจในการตัดสินใจทุกๆเรื่องทั้งการงานและการเงินเพราะนั่นจะทำให้คุณชัดเจนกับตัวเองมากขึ้นเมื่อชัดเจนกับตัวเองอาจารย์บอกแล้วว่าเราชัดเจนกับตัวเองได้มากแค่ไหนทุกๆคนก็ชัดเจนกับตัวเราได้มากเท่านั้นและความกังวลของคุณที่เป็นเจ็ดดาบที่เดินหน้าเดินไปถอยถอยเดินหน้าแล้วก็ถอยเนี่ยมันจะกลายเป็นว่าคุณเดินหน้าอย่างเดียวจะไม่ใช่แบบระแวงกังวลสุดท้ายแล้วไปต่อไม่ได้เนี่ยเด็กถือเหรียญมาแล้วเพราะฉะนั้นก็ต้องใช้ให้เป็นประโยชน์นะรอบคอบระมัดระวังชัดเจนในสิ่งที่ทำและน่าจะทำให้คุณมีทิศทางที่ดีในเรื่องของการงานพบคนช่วยเหลืออุปถัมภ์มีผู้ใหญ่เอ็นดูนะมีคนช่วยเหลือสนับสนุนผลักดันเราที่ทำความสำเร็จมาเพิ่มเติมเรื่องความรอบคอบในเรื่องต่างๆด้วยการหาข้อมูลเยอะๆเรียนรู้เยอะๆต้องรู้จริงด้วยนะคะเพราะบางทีเรารู้ไม่จริงก็ไม่ได้นะมันกลายเป็นว่าพูดไปแล้วไม่ใช่สิ่งที่เรารู้จริงก็กลายเป็นสะท้อนกลับมาหาตัวเราทำให้เราได้รับความเสียหายอีกกลัวกับสิ่งที่พูดไปอีกเพราะฉะนั้นจะพูดจะคุยจะจาอะไรในปีนี้มันต้องชัดเจนอ่ะคือจะพูดไปลอยๆไม่ได้ต้องมีหลักฐานต้องมีข้อมูลต้องมีความชัดเจนในสิ่งนั้นๆเพราะสิ่งเหล่านั้นมันอาจจะสะท้อนกลับมาทำร้ายเราโดยไม่รู้ตัวก็ได้ก็ต้องรอบคอบเรื่องนี้ด้วยนะคะและนี่คือทิศทางนะคะดวงชะตาในเรื่องของรายรับรายได้การเงินของชาวราศีพิจิกที่จะเกิดขึ้นในช่วงปี 2566 ค่ะ